มาดูกันต่อนะครับ ทีนี้ครูก็จะทำการ แบ่งเส้นนะครับ ในส่วนที่เป็นปาก นะครับ ส่วนที่เป็นปากก่อนอื่นเราขอไปเช็ค ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เราจะต้องแบ่งเส้นในส่วนด้านล่าง ด้านนี้นะครับ กับส่วนที่เป็นหางด้านบนด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ เลือกวัตถุนะครับ จากนั้นใช้คำสั่งวาดเส้นนะครับ edit mesh นะครับ คำสั่ง interactive split tool นะครับ คลิก option นะครับ reset เครื่องมือก่อนนะครับ นี้เราก็ เอาเมาส์ไปวางจุดเริ่มต้น 1 ครั้ง นะครับ คลิก จากนั้นกด enter ครับ ส่วนหางเช่นกันนะครับ กด G คลิก คลิก กด enter นะครับ ส่วนหาง ส่วนด้าน ปากนะครับ ต่อไป เราจะทำการ แบ่ง วัตถุออกเป็น2ซีกนะครับ ตอนนี้วัตถุ นะครับ เป็นซีกเดียวนะครับ ทีนี้ ครูก็จะทำการแบ่งวัตถุออกเป็น2ซีกนะครับ หรือเรียกว่าผ่าครึ่งนั่นเองนะครับ เพื่อจะทำงานง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็มามองว่าเราจะผ่ากลางนะครับ ในส่วนของตรงบริเวณปากหรือกระโดง นะครับ ตรงนี้ก็พิจารณาดูนะครับ หรือใช้บริเวณหางนะครับ ได้ทั้งนั้นนะครับ รูปแบบลายเส้นอาจจะมีการ หลอกตาหรือผิดเพี้ยนไปบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิกที่วัตถุ นะครับ ตอนนี้ history เราเยอะมากนะครับ เราควรจะเคลียร์ออกไปซะบ้างนะครับ ไปที่ edit delete by type นะครับ คลิกที่ history นะครับ history ถูกลบออกไปแล้วนะครับ ทีนี้เราอาจจะเซฟไฟล์เอาไว้นะครับ เป็นไฟล์ นะครับ save scene นะครับ อาจจะตั้งชื่อว่า step นะครับ step 1 ก็ได้นะครับ save เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สร้างไว้ step ที่1นะครับ ต่อไป นะครับ เราจะทำการ ผ่าครึ่งของ วัตถุนะครับ คลิกที่วัตถุ1ครั้ง คำสั่งนะครับ edit mesh cut face นะครับ cut face tool นะครับ คลิก ในการใช้เครื่องมือนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือ การวาดเส้นชนิดหนึ่งแต่การวาดเนี่ยมันจะวาดลักษณะว่า ผ่านทะลุทั้งวัตถุนะครับถ้าเราคลิกที่ตรงนี้ นะครับมันก็จะมีเส้นวิ่งรอบวัตถุ คลิกเฉียงก็เฉียงคลิกแนวระนาบก็แนวระนาบนะครับ นี้เทคนิคการคลิกเนี่ยเราอาจจะ มองดูนะครับอาจจะ มองวัตถุ นะครับแนวนี้นะครับให้ตรงกัน นะครับกดชิปค้างไว้แล้วก็เลือก คลิกนะครับถ้าเราไม่กดชิปเนี่ยเส้นอาจจะเบี้ยวได้นะครับ การชิปนี่เป็นการคล้ายๆกับการกำหนดให้ วาดได้เป็นเส้นแนวตรง หรือแนวนอนนะครับ แนวตั้งแนวนอนนะครับแนวเฉียง 45 องศาแล้วแต่นะครับ เมื่อได้แล้วเนี่ยเราก็ทำการลบเฟสส่วนที่ไม่ต้องการทิ้ง นะครับเฟสส่วนที่เราไม่ต้องการเราก็คลิกขวาเลือกเฟส ลากคุม delete ทิ้งไปนะครับ Object Mode คราวนี้เราก็จะได้วัตถุ นะครับครึ่งซีกนะครับ เห็นไหมครับวัตถุครึ่งซีก ถ้าเราสั่งดูสมมติดูนะครับก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ กดเลข1ต่อนะครับเอาละครับทีนี้เรามาดู นะเรามาดู ลักษณะการนะครับวาดเส้น ที่ปากนะครับ อันดับแรกเลยต้องเลือก vertex ก่อนนะครับ เราเลือก vertex ตรงนี้ เพื่ออะไรครับเพื่อเคลื่อนย้าย นะครับเส้นของเรา นะครับให้อยู่ตรงตำแหน่งปากล่างเห็นไหมครับ ส่วนหางเนี่ยอยู่ตรงกลางได้ไม่เป็นไรนะครับ นี้อยู่ตรงตำแหน่งปากล่างแล้วเนี่ย นะเราทำการเลือกเฟส เลือกเฟสนะมันก็จะแยกส่วน เฟสด้านบนเห็นไหมครับเฟสด้านบน คือด้านนี้เฟสด้านล่างทีนี้เราก็จะทำการ extrude เฟสด้านบนนะครับ edit mesh extrude นะครับ extrude ดึงออกมานะครับดึงออกมาเท่าไหร่แล้วแต่นะครับทีนี้ ครูเองก็จะขอดึงออกมา สัก ตอนนี้แล้วกันนะครับเว้นลูกตาไว้นะครับกด G ดึงออกมาอีกนะครับเห็นไหมครับการเว้นช่องลูกตา เนี่ยมีประโยชน์เวลาเราเจาะหรือเราใส่ลูกตาเข้าไปเนี่ยนะมันจะได้เลือกเฟส แล้วก็ delete ทิ้งได้เลย จะได้ไม่ตรงกับเส้นครับ กด G extrude ไปนะครับ กด G extrude กด G extrude อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ เห็นไหมครับตอนนี้ ด้านบนนะครับ เรามาดูที่ท็อปดู นะครับ ที่ top คลิกขวาเลือก Vertex นะครับ ที่ top เราก็ใช้เครื่องมือ Move นะครับ ใช้เครื่องมือ Move ดึงเข้ามานะครับ ทีนี้เราก็มองพิจารณาดูว่า นะ ด้านข้าง ที่มีปัญหาคือด้านข้างเนี่ย รูปภาพเรา นะครับ กับด้าน top เนี่ยไม่สัมพันธ์กัน นะครับ ทีนี้จะทำอย่างไร นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องแก้ไข นะครับ ในส่วน ของรูปภาพ นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ยืดออกมาจะพอดีปาก แต่ในส่วนของ top ไม่พอดีนะครับ Object Mode นะครับ ทีนี้ เราก็ทำการนะครับเลือกวัตถุ ปลดล็อกตรงนี้ก่อน นะครับ ปลดล็อกวัตถุตรงนี้ปุ๊บ นะครับ จะเห็นว่า เราสามารถเลื่อนรูปภาพได้นะครับ นะครับ ถึงเราเลื่อนรูปภาพได้แล้วเนี่ย นะครับ เราก็ต้องมาดูว่า ถ้าเรา เอาตรงกระโดงไว้เท่ากันนะครับ ส่วนที่เป็นกระโดงเท่ากันเห็นไหมครับ นะส่วนนี้นะช่องกระโดงเท่ากัน เราก็ควรจะไปเลือกลักษณะว่าสเกลนะครับ กด R นะครับแล้วสเกล นะเราต้องสเกลที่รูปภาพนะ กด R แล้วก็สเกล นะครับ สเกลให้มันยืดออกมา นิดหน่อยนะครับ ให้ถึงปากเห็นไหมครับ ส่วนอื่นจะได้ไม่เสียนะครับ เรามาดูที่ด้านข้าง ด้านข้างยื่นเสมอนะครับ หน้าหลังไม่มีปัญหานะครับ ดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ได้นะ จากนั้นนะคลิกขวาเลือก Vertex ก่อนอื่นขอกลับไปที่รูปภาพแล้วก็ทำการล็อกก่อนนะครับ กด R ล็อกไว้ก่อนนะครับ คลิกขวาเลือก Vertex นะครับใช้เครื่องมือ Move จัดเส้น curve นะครับ จัดเส้น curve กด F ก็ได้นะครับ การนำภาพมาเป็นแบบ นะครับทางที่ดีเราควรจัดการให้เสร็จสิ้นตั้งแต่โปรแกรม Photoshop นะครับ จะดีกว่าที่มาแก้ในโปรแกรม Maya นะครับเพราะว่าถ้าแก้ใน Photoshop ทำใน Photoshop เรียบร้อยเนี่ย นะครับเวลาเราผ่าน Hypershade เข้ามาเนี่ยเราจะสะดวกกว่านี้นะครับ แต่ในที่นี้ครูทำลักษณะว่า ไม่ถูกมาเนี่ยนะครับก็ต้องหาวิธีแก้นะครับก็ใช้วิธีสเกลอย่างที่บอกนะครับ ใช้วิธีสเกลก็ได้นะครับ ตอนนี้ส่วนข้างหน้าได้ นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็คลิกขวาเลือก Vertex Move ลงมานะครับ Move ลงมาเลยนะครับ Move ลงมา ให้ได้เส้น curve ที่เราว่า นะครับ เส้นนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องตรงก็ได้นะ เฉียงก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหมไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงเฉียงก็ได้ นะครับ คลิกขวาเลือก Face ครับ เลือกส่วนที่เป็นด้านปากนะครับ Edit Mesh Extrude ดึงออก นะครับ ดึงออกมานะครับ กด G กด G อย่างนี้ก็ได้ นะครับ ทีนี้ก็ไปที่ ด้าน top นะครับคลิกขวาเลือก Vertex ด้าน top แล้วก็ move เข้ามานะครับ move เข้ามาครับ เห็นไหมครับ move เข้ามาแล้วนะ อันนี้คือปากด้านล่าง นะครับ ปากล่างนะครับทีนี้ เราก็มาดูในส่วน ด้านบนบ้าง นะครับ ดึงลงมา ดึงขึ้น นะครับ นะครับ Object ออก ทีนี้เรา มองดูนะ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้จะมีเฟสติดมาเราก็ทำการลบนะครับ คลิกขวาเลือกเฟส นะครับใช้ Paint Selection นะฮะ กด B ย้อน เลือกเฟส กด B ใหญ่ไปนิดนึงนะ เล็ก delete ทิ้งอันนี้3อัน นะครับ delete object หมด นะครับทีนี้ อย่างนี้เราได้ส่วน นะครับได้ส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับกดเลข3เช็คดูแล้วเราก็จะได้ ปลาฉลามที่นะครับ มีปากแล้วนะครับส่วนเรื่องการทำฟันหรือว่าการเจาะลูกตาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ได้ส่วนหัว นะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ